มาครับทุกคน ถาดพร้อม ผักพร้อม คนกินพร้อม <laughs> จัดมาเลย ทีนี้ก็ได้เวลากินร้านนี้เลยป้าไพกระเพราถาด เดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะว่าข้าวผัดหมูกรอบจะเด็ดสู้กะเพราเขาได้หรือเปล่า <laughs> นี่เขามีผักมาให้ มะนาวมาพร้อม บีบมะนาวนิดหน่อย โอ้โห นี่ <laughs> เราต้องแต่ง สิ่งที่ขาดไม่ได้นะโครุนีก็เสริมให้พริกน้ำปลากับข้าวผัดหมูกรอบเข้ากันเข้ากัน นี่เขาให้หมูกรอบมาไม่น้อยนะ เยอะมาก หมูกรอบดี <laughs> แล้วรู้ปะนี่คือ50 บาท เยอะมาก เหมือนป้าเขาให้ข้าวมาทั้งหม้อ <laughs> ไม่เป็นไร เรามีหน้าที่กิน รสชาติดีไม่ยิ่งหย่อนกว่ากะเพราที่เขาขาย ใช้ได้เลย ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เลยนะ หลังวัดดำแดง โทรไปจองที่นั่งก่อนได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เมื่อกี้เลย ถ้าใครเป็นสายข้าวผัดและชอบเม็ดข้าวล้วนๆแบบนี้นะ แนะนำเลย แล้วเขาไม่ได้ผัดไว้ เขาผัดจานต่อจาน ฝนก็ตกแล้วด้วย <laughs> เราต้องรีบแล้ว เขาผัดจานต่อจานนะ รับรองว่ารสชาติ ถึงรสทุกจาน <laughs> แล้วให้หมูกรอบมาเยอะมากเลย จริงๆแล้วเราไปกินบ่อยนะร้านเนี้ยแต่ส่วนใหญ่เราจะสั่งกะเพรา นี่ข้าวผัด อร่อย ให้เยอะ รสชาติดี ฝากท้องได้เลย นี่คือธรรมดานะอย่าคิดไปเบิ้ลนะหรือว่าอย่าสั่งพิเศษ <laughs> ถ้าจะกินไม่หมด จริงถ้าซื้อกลับมาให้เด็กนะหนึ่งคน เอ้ยหนึ่งห่อกินได้สองคน <laughs> นี่ขนาดว่าเชฟเดลกินเยอะแล้วนะห่อเดียวยังเกือบจะไม่หมด แล้วหอมกลิ่นผัดกระทะนะ ตรงสูตร บอกเลยเหลา อาหารเหลา ไม่มีทางที่เชฟเดียวจะปิดไม่ลง <laughs> เพราะสุดท้ายมันก็หมด <laughs> สุดยอด ถ้าใครชอบอาหารจานเดียวแบบนี้นะ ฝากกดไลค์ แล้วกดแชร์ แล้วกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เมนูอาหารจานเดียวครั้งต่อไปจะเป็นอะไร ลองมาลุ้นกัน ขอบคุณนะครับ